นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG
ท่านผู้ชมครับ ศึกเจ้ามวยไทยมาถึงคู่ชิงชนะเลิศ มวยรอบแอร์เมดเงินล้านแล้วนะครับ และนี่ก็คือสิงโตนำขบวนของฝ่ายแดง ศักดิ์ศรีศิษย์โอครับ หลังจากที่ได้มีการขับเคี่ยวกันมาแล้วอย่างโชคโชน มาถึงวันนี้ครับ เงินรางวัลคู่นี้ 500,000 บาท ผู้ชนะรับ 300,000 ผู้แพ้รับ 200,000 ครับ วันนี้กองเชียร์ของทั้งฝ่ายศักดิ์ศรีและบัณฑิตนั้น ก็มากันอย่างเต็มพิกัดอัตราทีเดียว นี่คือศักดิ์ศรีศิษย์โอครับ แล้วจับอยู่ก็คือกองเชียร์ของบัณฑิต 96 ปีนัง วันนี้ เป็นการแข่งขันที่ เรียกแฟนบัตรมวยอย่างแน่นขนาดสนามมวยเวทีอ้อมน้อยทีเดียว โฉมหน้าของบัณฑิต 96 ปีนังครับ เดี๋ยวเราคงจะได้รู้แล้วครับว่าการบู๊กันอย่าง ดุเดือดของมวยรอบแอร์เมดเงินล้านมีเงินรางวัลคู่นี้ 500,000 บาทนั้น ใครจะได้ 300,000 ใครจะได้ 200,000 นะครับ
สำหรับประวัติของคู่มวยในรอบชิงชนะเลิศมวยรอบแอร์เมดเงินล้านนะคะ ระหว่างมุมแดงศักดิ์ศรีศิษย์โอ กับมุมน้ำเงินบัณฑิต 96 ปีนัง ศักดิ์ศรีศิษย์โอนั้นน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 113 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์ค่ะ
รอบครับก็มาถึงคู่มวยสำคัญครับสำหรับมวยรอบแอร์เมดเงินล้านในวันนี้ครับก็เราจะมีพิธีกันนิดหน่อยครับเพื่อที่จะให้ดูว่าเงินรางวัลนะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่นำพาน เงินรางวัลนะครับ
ก็นำเงินสดๆมาโชว์กันเลยนะครับ
คุณดุลเดชครับนี่ยืนยันว่าเป็นแบงค์
ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเงินรางวัลที่จะมอบให้สำหรับมวยรอบแอร์เมดเงินล้านในวันนี้ไม่ทราบว่าในพานนี้เท่าไหร่ครับ
แท้แน่นอนนะครับ
850,000ครับ
ทั้งหมด 850,000 บาทครับซึ่งก็จะเป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 หรือว่าผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 แล้วก็รางวัลดุเดือดอีก 100,000 บาทครับซึ่งทางด้านแอร์เมดครับคุณสุชาติเพิ่มลาภตระกูลก็จะมอบให้ครับแต่ว่าก่อนที่จะรู้ว่าใครแพ้ชนะก็คงจะมีมาลัยนะครับมอบเป็นกำลังใจสำหรับนักมวยฝ่ายแดงครับนั่นก็คือศักดิ์ศรีศิษย์โอครับ และฝ่ายน้ำเงินครับบัณฑิต 96 ปีนัง นี่แหละครับเงินรางวัลอยู่ในพานครับ 800,000 กว่าบาทใครจะได้บ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมขอบคุณครับ
สำหรับประวัติของศักดิ์ศรีศิษย์โอมุมแดงนะคะน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า113 ปอนด์ลด 1 ปอนด์นะคะชื่อจริงคือนิรันดร์เมืองจันทร์เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะชกมวยมาทั้งหมด 73 ครั้งชนะ 58 ครั้งแพ้ 15 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนลิงลมพอทวัชชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ 17 ปีและสำหรับมุมน้ำเงินบัณฑิต 96 ปีนังน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า 112 ปอนด์บัณฑิตนี่ชื่อจริงชื่อประดิษฐ์เนื่องมัจฉานะคะเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมวยมาทั้งหมดนั้น 72 ครั้งชนะ 56 ครั้งแพ้ 14 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนศักดิ์บรรลือศักดิ์จารุพรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ 21 ปีค่ะ
แล้วก็กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับทั้งคู่ก็ขับเคี่ยวกันมาในการแข่งขันรอบแรกและรอบรองชนะเลิศวันนี้มีแฟนหมัดมวยครับมาอัดฉีดบัณฑิต 96 ปีนังนะครับมี ไทยฝากกรุ๊ปนะครับสวนอาหารเพนคุณบุญมีศรีเมือง ทั้ง3ท่านนี่บอกว่าถ้าบัณฑิตชนะวันนี้จะมอบทองคำให้ท่านละ5 บาทรวมแล้ว15 บาท
ก็ใช้ได้จริงครับสำหรับบัณฑิตคนที่ไหว้ครูอยู่ในจอภาพนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นมานั้น เป็นมวยที่พลิกความคาดหมายของแฟนมวยโดยตลอดนะครับไม่มีใครคิดว่าเขาจะก้าวขึ้นมาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ได้ครับ ส่วนทางด้านศักดิ์ศรีศิษย์โอคนนี้ก็เต็งจ๋ามาตลอดแล้วก็วันนี้เข้ามาเป็นตัวเต็งได้อีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นการพิสูจน์กันขั้นแตกหักนะครับแล้วเงินรางวัลมวยรอบนี้ก็โชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วเป็นจำนวนถึงเกือบ1 ล้านบาทนะครับและนี่คือศึกเจ้ามวยไทยเราพยายามที่จะจัดมวยรอบเป็นการหามวยขึ้นมาเป็นมวยแม่เหล็กเสริมในวงการมวยไทยของเรานะครับ
คุณอดุลเดชครับคู่นี้อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเขามีการพิจารณาว่านักมวยดุเดือดในมวยรอบนี้นะครับมีรางวัลพิเศษให้ 100,000 บาทและขณะนี้ก็คณะกรรมการบอกว่าคู่คี่กันมากทีเดียวครับ ส่วนใครจะได้บ้างเดี๋ยวก็คงจะต้องรอรับทราบผลคู่นี้ด้วยครับ
สำหรับของรางวัลเหมือนเดิมครับโรงงานอุตสาหกรรมเมล็ดแตงโม M16 โรงงานน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมครับ ST วิดีโอตลกติดตลาดนะครับแล้วก็ท็อปไลน์ไดมอนด์ ซึ่งในชุดนี้นะครับก็เป็นการ เทปแสดงสด2ชุดใหม่ล่าสุดของวงเพชรพินทองนิ่งหน่องเอาลูกเขยและโมลาพาซิ่งโดยท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับอันนั้นก็เป็นรางวัลที่ทางรายการมอบให้กรรมการบนเวทีกรรมการวิทูลพลายอนันต์ครับมี3ท่านให้คะแนนชลอวิเศษชัยยะปิยะเหลียงสุดใจสนธยาพลายอนันต์นะครับ ทางสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดทรงธรรมอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการขอเชิญพบปะสังสรรค์ในงานชุมนุมศิษย์เก่าในวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาครับที่โรงเรียนวัดทรงธรรมจองบัตรที่โรงเรียน โทรศัพท์ 4626628 ครับไม่มีบัตรจำหน่ายหน้างานนะครับ ผู้อำนวยการอุดมเทียนไพโรจน์ฝากข่าวนี้มาครับ เรามาถึงวินาทีสำคัญครับใครจะได้ 300,000 ใครจะได้ 200,000 ครับ เป็นเรื่องของความสามารถบนเวที มวยคู่นี้นั้นก็เป็นนักชกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกันทั้งสองนะครับ โดยศักดิ์ศรีนั้นอยู่บุรีรัมย์ ในอีกไม่กี่วันก็จะมีงานมหกรรมว่าวอีสานที่บุรีรัมย์นะครับ ทางด้านของบัณฑิตนั้นอยู่กาฬสินธุ์ไม่ไกลไม่ไกลจากกัน รางวัลนั้นก็เป็น เรื่องที่ทั้งคู่จะต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะคว้าให้ได้มากที่สุดแล้วครับ ก่อนจะถึงวันนี้ บนเวที 73 ครั้งครับศักดิ์ศรี ชนะ 53 ทางด้านของบัณฑิต 72 ครั้งป่าห่างกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ และชัยชนะก็ใกล้เคียงกัน 56 ครั้งครับ ทางด้านของศักดิ์ศรี 58 วันนี้ต้องมีการบวกเพิ่มไปอีก1นะครับแต่จะเป็นศักดิ์ศรี หรือว่าจะเป็นบัณฑิตนั้นต้องติดตามชมครับนี่เป็นการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยดุเดือดนั้นก็มีรางวัล 10,000 จากคุณประจงดุลปาธรครับ และถ้าชกในรายการศึกเจ้ามวยไทยน็อกได้นั้นน้ำมันเครื่องเอโซลูเปียกดี3ฝาดำมอบ 5,000 เป็นการน็อกเร็วในรอบเดือนคุณเดชชาติปิญญาคงเจ้าของโครงการนครทองปาร์ควิวโครงการ347ทาวน์เฮาส์ราคาถูกย่านบางบัวทองและบางใหญ่โครงการนี้น้ำไม่ท่วมครับมอบทองคำหนัก3 บาท ยกแรกนี้ก็ยังคง หาจังหวะแล้วครับ พูดถึงเรื่องของฝีไม้ลายมือนั้น ทั้งคู่ครับเป็นมวยฝีมือฉะนั้นถ้ามวยฝีมือก็บอกดูมวยคลาสสิกต้องใจเย็นๆนะครับ ดูจังหวะจากโคนดูช่วงในการออกอาวุธ บัณฑิตนั้นมีหมัดที่ใช้ได้ทีเดียว แล้วก็มีเข่าด้วย มาเตะสูงไว้ป้วนเปลี่ยนป้วนเปลี่ยนก้านคอนี่ถ้านอกได้เนี่ยอะไรที่จ่าย10,000เลย บัณฑิตเตะสูงอีก ยังคงระมัดระวังครับเพราะเงินรางวัลนั้นไม่ใช่น้อยทีเดียว สำหรับนักมวยในพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์นี่เงินเป็นแสนไม่ใช่น้อยนะครับ บัณฑิตพยายามจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาปกตินั้นเป็นมวยตั้งรับที่ดีมากทีเดียว ศักดิ์ศรีเตะสกัดไว้ ทุกวินาทีครับ บัณฑิตเตะตัด มาล่อเอาพับในเล่นเอา ศักดิ์ศรีถึงกับต้องถอยทีเดียว หมดยกที่หนึ่ง
คารกสิกรไทยครับที่สนามศุภชลาศัยก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ
เริ่มยกที่2ต่อครับ มวยรอบแอร์เมดซึ่งเป็นนัดชิงชนะเลิศ ฝ่ายแดงก็คือศักดิ์ศรีศิษย์โอน้ำเงินบัณฑิต 96 ปีนังครับ คู่นี้นอกจากจะมีเงินรางวัลเป็นเงินแสนแล้วแฟนบัตรมวยก็ยังมีการอัดฉีดด้วย โดยอัดฉีดบัณฑิตนั้นเป็นทองคำหนัก 15 บาทด้วยกันทีเดียว เดี๋ยวเราคงจะรู้แล้วครับว่า พลังทองคำนั้นจะทำให้บัณฑิตเข้าสู่ป้ายหรือไม่ ศักดิ์ศรีนั้นเป็นมวยฝีมือจัดทีเดียว ทั้งคู่ระมัดระวังตัวครับ ผลการแข่งขัน2คู่นั้นน้ำเงินชนะมาตลอดนะครับแสนเกรียงไกร ชนะคะแนนยอดสิงห์ลิงลมชนะคะแนนศักดิ์บรรลือ บัณฑิตระมัดระวังครับ ขณะที่ศักดิ์ศรีก็ระวังตัวเหมือนกัน กรรมการวิทูลพลายนันท์เป็นผู้ห้ามบนเวทีอีก3ท่านนะครับ มีกรรมการคะแนนชลอวินิจยะ ปิยะเหลียงสุดใจและสนธยาไพรอนันต์ ดูมวยฝีมือต้องใจเย็นครับดูจังหวะจากโคนในการออกอาวุธ แต่ว่ามวยรุ่นนี้ก็มีรางวัลดุเดือดเหมือนกัน ยังคงก้ำกึ่งกันทีเดียว บัณฑิตพยายามจะสลับขาเตะ วันนี้ศักดิ์ศรีนั้นรัดกุมมากครับ ไม่แน่นอนไม่ทำ บัณฑิตขยับก็หา ไม่กล้าพลิบมาเตะ ทั้งซ้ายทั้งขวาวืดครับ โอ้เจอหมัดขวาของศักดิ์ศรี บัณฑิตตีเข่าต่างคนต่างแลกเข่า ต้องพยายามนะครับ พลาดไม่ได้ครับแม้กระทั่งวินาทีเดียวเพราะเป็นมวยรอบชิงชนะเลิศแล้ว รางวัลนะห่างกัน100,000นะครับสำหรับผู้แพ้ชนะ บัณฑิตเข้าฉวยโอกาสเข้าไปทำ ศักดิ์ศรีเตะสูงไปหน่อยครับลื่นล้มลุกขึ้นมาใจเย็นยังยิ้มได้ วันนี้บัณฑิตเป็นฝ่ายจู่โจมครับ เข้าตำราที่ว่าใครฉวยโอกาสทำก่อนได้เปรียบ แต่ไว้ศักดิ์ศรีกาดแน่นทีเดียวศักดิ์ศรีโต้ด้วยแข้งซ้าย รางวัลนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับถ้าน็อกกันได้ก็มีรางวัลจากน้ำมันเครื่องเอสโซลูปเอ็กดี3ฝาดำ 5,000 ต่างคนต่างแลกครับแลกแข้งกัน ทั้งคู่นั้น อาวุธมวยใกล้เคียงกันทีเดียว หมดยกที่2
ท่านผู้ชมครับก็มีศึกเจ้ามังกรครับวันอังคารที่ 10 ธันวาคมนี้คุณเชนเมืองชนประกบคู่ไว้ยิ่งใหญ่ครับสุวิทย์เล็กสสการัตเจอกับโรเบิร์ตกอบางกลวยแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งปอชัดชัยกับสี่คิงเกียรติพญาไทที่เวทีลุมพินีนะครับเจ้ามังกร 10 ธันวาคมครับ
ยกต่อไปนี้เป็นยกที่3ของมวยรอบแอร์เมดในนัดชิงชนะเลิศครับ ฝ่ายแดงเห็นหน้าชัดเจนนั่นก็คือศักดิ์ศรีศิษย์โอ หันหลังเดินเข้าหาครับ บัณฑิต 96 ปีนัง รางวัลสำหรับมวยเดือดยังมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้เตะก้านคอศอกกลับคอรอนั้นแอนเดอร์ซินก็ยังมอบให้เหมือนเดิม ถึงแม้จะเป็นมวยรอบก็ตามนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้มข้นขึ้น บัณฑิตเดินเร็วขึ้นครับ วางแข้งซ้ายนำแล้วก็ตามเข้าไป ว่าแต่ทางศักดิ์ศรี ยกเข่ากันเลยถูกเบี่ยงล้มลงไป ล้มบ่อยๆไม่ดีครับศักดิ์ศรีแทงเข่าสวน แล้วเอาเข่าขวาค้ำไว้ เตะขวาเข้าที่บริเวณลำตัว บัณฑิตเดินเร็วขึ้นครับเบียดติดใกล้เข้าไว้ ต่างคนต่างจะแลกเข่า ตอนนี้บัณฑิตเปลี่ยนจากมวยฝีมือเป็นมวยเดินครับ เพราะว่าศักดิ์ศรีนั้นไม่ยอมเข้าหาป่าศักดิ์ศรีแทงเข่าขวาแล้วค้ำไว้ เรียกว่าตีเข่าแล้วหักโชว์กรรมการครับ ต่างคนต่างแลกเข่ากัน ปรากฏว่าตอนนี้เครื่องป้องกัน ร่างกายของทางด้านบัณฑิต เกิดขัดข้องทางเทคนิคครับ
กระจับครับ <laughs> แหมเครื่องป้องกันเอกลักษณ์ของเอกบุรุษนี่แหมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับใน มวยไทยของเรากระจับหลุดก็ต้องลงมาซ่อมกันนิดหน่อยครับมาเปลี่ยน มาอะไรให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมวยทั้งคู่เอาวันนี้ครับคุณอรไทยกาญจนชูศักดิ์นะครับอดีตสสกทมก็ได้มาร่วมชมที่เวทีด้วยโดยมีคุณสุชาติเพิ่มลาภตระกูลครับในห้างแอร์เมดเป็น ผู้ต้อนรับขับสู้ครับยังไงก็ตามเธอก็ไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนครับแล้วก็ในเรื่องของวงการกีฬานี่ อดีตสสอรไทยก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดและจนถึงทุกวันนี้เธอก็ยังให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับตามที่โอกาสจะอำนวยนะครับ
เป็นเรื่องของ ผู้ที่ ห่วงใยครับ ห่วงใยความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชน ท่านที่ต้องการจะได้ห้องเช่าชั้นดีราคาถูกก็เชิญที่ไฮเวย์อินกิโลเมตร 2ถนนบางนาตราดนะครับ มีสระว่ายน้ำห้องซาวน่าห้องออกกำลังกายพร้อมครับคุณสมภพตรีศรีประสานเป็นผู้ดำเนินการโทรศัพท์ 7444280-9 หลังจากที่แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จแล้วบัณฑิตขึ้นไปลุยต่อครับเดินไปเตะซ้ายเฉียดไป วันนี้บัณฑิตเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยทีเดียว พยายามที่จะออกอาวุธครับ ศักดิ์ศรีหักศอกสั้นเข้าบริเวณใบหน้าครับ กรรมการถึงนับทีเดียวมาศอกสั้นลูกนี้ได้ผลครับ ไหวไหม ไม่ไหวครับเดี๋ยวคงได้ดูภาพช้าศอกสั้นครับ ศอกสั้นครับจับเข้าไปที่บริเวณปลายคาง ล้มทั้งยืนทีเดียวมา ศอกสั้นเข้าไปเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้คงมีรางวัลครับรางวัล 5,000 จากน้ำมันเครื่องเอ็กโซลูกเอ็กดี 3ฝาดำ
เดี๋ยวคงจะมี ภาพช้าให้ดูนะครับมาดูครับว่า
ครับ เดี๋ยวดู
ในขณะที่บัณฑิตกำลัง ศักดิ์ศรีครับเข้าลุยแล้วบัณฑิตก็เข้าไปกอดนะครับ
นี่แหละครับ ศอกสั้นป่า
ศอกสั้นตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วน่าจะลงไปกระแทกกับพื้นเวทีนะครับเท่าที่ดูนี่แหละครับจังหวะนี้นะครับ ศีรษะครับกระแทกเข้าไปกับพื้นเวทีเต็มๆ
ครับฝ่ายแดงก็ฝ่ายชนะเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่ 3นะครับ
เรียกว่า 2 เด้งทีเดียวครับลุกขึ้นมา
เด้ง
ด้วยเวลาเพียง 1 นาที54วินาทีเท่านั้นนะครับ
ก็ยังไม่ฟื้นนะครับ
ก็แปลนั้นว่ามวยรอบชิงชนะเลิศนั้น ศักดิ์ศรีศิษย์โอใช้ศอกสั้นนะครับ
ครับสำหรับนักมวยคู่ที่2
สับก็ที่ใบหน้าของบัณฑิต 96 ปีนัง
ที่เคารพครับด้วยเวลา1นาที54วินาทีของยกที่3ครับศักดิ์ศรีศิษย์โอก็น็อกบัณฑิต96มีนังความแชมป์มวยรอบแอร์เมดเงินล้านเอาไว้ได้ครับก็จะเรียนเชิญในห้างสุชาติเพิ่มลาภตระกูลครับเป็นผู้คาดเข็มขัด เพื่อมอบเข็มขัดครับนี่เป็นเข็มขัด แชมป์มวยรอบครับ และท่านในห้างสมชาติเพิ่มลาภตระกูลก็จะมอบเงินสดจำนวน 300,000 บาทครับ 300,000 บาทนี่คือเงินสดๆครับ 300,000 บาทครับ สำหรับผู้แพ้ครับ บัณฑิต 96 ปีนังนั้นก็ได้เงินสด 200,000 บาทครับ อันดับที่3นะครับซึ่งก็เป็นผู้ชนะคะแนนในคู่ชิงที่3คือลิงลมพอทวัชชัยครับ 150,000 บาทครับ อันดับที่4ของมวยรอบแอร์เมดเงินล้านครับ ศักดิ์บลือศักดิ์จารุพร ท่านผู้ชมครับและจากการที่เราได้มีการ รางวัลพิเศษสำหรับมวยที่ชกดุเดือดนะครับโดยมีการเก็บคะแนนสะสมกันมาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายวันนี้นะครับผลปรากฏว่าคณะกรรมการได้ตัดสินให้ ศักดิ์บลือศักดิ์จารุพรครับเป็นนักชกที่ชกได้ดุเดือดครับโดยมีคะแนนสะสมมากที่สุดครับ6คะแนนรับไป 100,000 บาทครับจากในห้างสมชาติเพิ่มลาภตระกูลครับนี่ก็คือมวยรอบแอร์เมดเงินล้านวันนี้ครับขอขอบคุณครับเดี๋ยวมาชมมวยคู่ต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG